เคยสงสัยไหมว่า การดื่มน้ำสามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้มากถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ การดื่มน้ำไม่เพียงแต่ช่วยดับกระหาย แต่ยังมีบทบาทสำคัญในการเพิ่มผลผลิต สมองของเราประกอบด้วยน้ำถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นการขาดน้ำเพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ อาจทำให้เกิดอาการล้าและลดประสิทธิภาพการทำงานได้มาก การศึกษาโดยมหาวิทยาลัยอีสต์ลอนดอนพบว่าการดื่มน้ำ ห้าร้อย มิลลิลิตร ช่วยให้ผู้เข้าร่วมการทดลอง มีสมาธิและความเร็วในการตอบสนองดีขึ้นมากถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าการดื่มน้ำที่เพียงพออาจเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้นในแต่ละวัน ลองคิดดูสิคะ ถ้าการดื่มน้ำเพียงไม่กี่แก้วต่อวัน สามารถช่วยให้งานที่เราทำเสร็จเร็วขึ้น และมีประสิทธิภาพมากขึ้น การเพิ่มน้ำในกิจวัตรประจำวัน อาจเป็นสิ่งที่ทุกคนควรลอง ถ้าคุณชอบเนื้อหานี้ ฝากกดไลค์ กดติดตามกันด้วยนะ